งามไหมจ๊ะ คะน้าเคลใบหยัก ใบหยิก แม่เอ๋ยงามจริงงามเนื้อสิ่งเปรียบเปรยเกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยือนร่างยนพักแม่แลค้าง ชายเห็นต่างตะลึง ร้องถูกไหมวะเนี่ย ร้องถูกไหม นี่พาดูเอ่อ คะน้าเคลใบหยักเฉยๆมอไข่เพิ่งเห่าสิลูก <laughs> แม่กำลังร้องเพลง อืมคะน้าใบหยักกับไดโนเคล พาชมก่อนนะเพราะว่า เอ่อยังไม่รู้จะอัดคลิปอะไร อันนี้ก็เริ่มโตแล้วเหมือนกัน นี่ไดโนเคลก็เริ่มโต อันนี้เอามาวางไว้ตรงนี้อาบแดดก่อนนะจ๊ะ เอ่อฟูหมักของคุณณทูตนวลจันทร์ก็เริ่มโตแล้ว อืม รอยนยนพักนะจ๊ะ อันนี้ก็เอามาลงตรงนี้ไว้ เคลใบหยัก รอลุ้นไปด้วยกัน ไปละงานเยอะ <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน แค่นี้นะ